สวัสดีค่ะ มุกมิกนะคะ มุกมิก BMW Millennium Auto สาขาพัฒนาการศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะ มุกมิกนะคะจะมารีวิวนะคะ เจ้า BMW 530e M Sport ค่ะ คันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นปี 2018 BSI ยังเหลือถึงปีหน้าเลยค่ะ จะสวยน่าสนใจแค่ไหนแล้วราคาเท่าไหร่ เราไปชมวิดีโอรีวิวกันเลยค่ะ สำหรับเจ้า BMW 530e M Sport คันนี้นะคะ เป็นสเปคปี 2018 ค่ะ BSI เนี่ยเหลือถึงเดือน 2 ปี 2023 นะคะ ส่วน warranty เนี่ยได้ถึง 200,000 โลเลย มุกลืมบอกไปค่ะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากค่ะ เพียง 63,000 โลเท่านั้นเอง ก็คือขับใช้ยาวๆ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเข้ามาชมรถนะคะ BMW Millennium Auto สาขาพัฒนาการศรีนครินทร์สามารถติดต่อเข้ามาที่แฟนเพจนะคะ หรือโทรมาตามเบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นรถคันไหนรุ่นไหนสวยแค่ไหนเนี่ยรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ